ครับผม Golf ครับตอนนี้ผมอยู่ใน Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น ครับตัวใหม่ล่าสุดครับวันนี้เรามาจัดชุดอัปเกรดนะครับเป็นลำโพง Infinity by Harman นะครับจัดเต็มทั้งสองคู่ครับในส่วนคู่หน้านะครับจะเป็นแยกชิ้นนะครับในส่วนคู่หลังก็จะเป็นแกนร่วมนะครับพร้อมพลังเบสลึกสุดใจครับ ACZON ครับ แปด นิ้วครับลึกสุดใจครับยังไม่พอนะครับเพิ่มความปลอดภัยด้วยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ทรี ดี Pro ครับตัวใหม่ล่าสุดครับ พร้อมกับ Damp STP ครับโอเคครับเสียงสุดยอดขนาดไหนครับตามไปชมครับสักครู่เดียว โอเคครับแล้วเรามาดูข้อเปรียบเทียบลำโพงเดิมนะครับ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับ ตูดแม่เหล็กนี่บางนิดเดียวจริงครับน้ำหนักนี่ ชั่งหน้าไม่ถึงสองขีดนะครับเนี่ยน้ำหนักเบามากนะครับ มาดูลำโพง Infinity Primus นะครับ by Harman ครับ ตูดแม่เหล็กนี่หนาใหญ่ปึ๊กทีเดียวครับ Infinity by Harman ครับ นี่ครับ โอเคครับ โอเคครับในส่วนของประตูหน้าขวานะครับเราก็ใส่ Infinity by Harman ลงที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับโอเคครับในส่วนประตูหลังขวานะครับ Suzuki นะครับเราก็ใส่ Infinity by Harman ลงที่เรียบร้อยแล้วครับโอเคครับ เอ็กซ์ แอล เซเว่น คันนี้นะครับก็ทำการติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับกล้องรอบคันครับ Super เอช ดี ครับ ทรี ดี Pro ตัวใหม่ล่าสุดครับ นี่คือตำแหน่งกล้องนะครับ ในด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตครับ สักครู่เดียว
With his fingers,
สวัสดีครับผม Golf ครับตอนนี้ผมอยู่ใน เอ็กซ์ แอล เซเว่น ที่เรียบร้อยแล้วครับ
singing my life
กับลำโพงเสียงใสครับ Infinity by Harman ครับ
with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song.
โอ้โหเสียงนี่ใสเป็นประกายจริงๆครับท่านผู้ชมครับ
Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song,
ชุดโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ
telling my whole life with his words, killing me softly with his song.
ยังไม่พอนะครับคันนี้ได้เพิ่มในส่วนของกล้องรอบคันด้วยครับ
I heard he sang a good song.
นี่ครับกล้องรอบคันครับ Super เอช ดี ครับ ทรี ดี Pro ตัวใหม่ล่าสุดครับ
So I came
นะครับสามารถเช็คได้ครับทุกมุมมองจริงครับ
to see him, to listen for a while.
ด้านหลังนะครับด้านข้างนะครับแนวขวางนะครับด้านหลังนะครับแบบ wide screen นะครับ
A stranger to
ได้ ทุกมุมจริงครับ
my eyes, strumming my pain,
นะครับสามารถนะครับ เช็คที่มุมล้อได้เลยครับ
singing my life with his
นี่ครับ ได้หมดทุกมุมจริงครับท่านผู้ชมครับ
killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole
ถ้าเราจะออกจากที่จอดรถนะครับผมก็มีทำทวิตไว้นะครับ
killing
กดไปปุ๊บนะครับ ก็เป็นในส่วนของด้านหน้าเรียบร้อยแล้วครับนี่ฮะ เราจะออกจากที่จอดรถนะครับ เพิ่มความปลอดภัยสูงสุดครับ ไอไดนะครับเราก็สามารถเช็คได้เลยนะครับ ด้านข้างนี่ฮะด้านข้างนะครับ นี่ครับเราก็สามารถเช็คได้ทุกมุมมองจริงครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ
My letters unready.
เราสามารถเช็ครอบคันได้ด้วยครับ
I prayed that he would finish, but he just kept right on, strumming my pain,
ครับออกจากที่จอดรถเสร็จเรียบร้อยครับเราก็ปิดสวิตช์ครับ
singing my life
มาเรียบร้อยครับ
his words,
โอเคครับ
killing me softly.
ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจงานติดตั้งลำรับดีแบบนี้นะครับสามารถติดต่อผมได้นะครับผม Golf นะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปดขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับแล้วรอชมในคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ได้ติดตั้งลำโพง Infinity by Harman ไปนะคะ เสียงดีมากค่ะ เบสก็นุ่มลึก แนะนำเลยค่ะ มาติดกันเยอะๆนะคะ รถคันนี้คือ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะคะ สุดยอดค่ะ